สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้องคมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสืบสานงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที นายเกษมวัฒนชัย และพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรี ประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมทั้งสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ประธานฝ่ายสงฆ์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสืบสานงานพ่อ ต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ณ พุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ร่วมกับสถาบันสงฆ์และหน่วยงานต่างๆจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพื่อให้พระภิกษุสามเณรที่ได้รับการถวายทุนการศึกษาพระราชทาน ทั้งที่ศึกษาอยู่และที่สำเร็จการศึกษาไปแล้ว มีโอกาสเสนอผลงานการศึกษา การปฏิบัติ และการเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยกิจกรรมจะมีไปจนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นองคมนตรีถวายผ้าไตรพระราชทานและพัดรอง แด่พระสงฆ์ที่ชนะการประกวดโครงการต่างๆ โดยมีนายสุภชัยผู้งามองคมนตรีร่วมในพิธี สำหรับโครงการประกวดประกอบด้วย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย รางวัลเขียนบทความ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย รางวัลเขียนบทความ สำนักงานแม่กองบาลีสนามหลวง รางวัลบทประพันธ์บาลี โครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริก รางวัลพระธรรมจาริก โครงการหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล รางวัลหน่วยอปต.
และโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข รางวัลวัดประชารัฐสร้างสุข ในการนี้สมเด็จพระมหาวีระวงศ์มอบรางวัลและตาลปัตรของวัดประชารัฐสร้างสุข โดยเป็นวัดต้นแบบระดับหน สิบแปด วัด และระดับจังหวัด หนึ่งร้อยสิบเก้า วัด ในช่วงบ่ายพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรี เป็นประธานในกิจกรรมการสาธิตสวดมนต์ โดยโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริก ที่สวดมนต์บูชาพระด้วยภาษากลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งเป็นผลสัมฤทธิ์จากในหลักสูตรอบรมพระธรรมจาริก ของโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยที่ดำเนินการส่งพระภิกษุและสามเณรที่มีพรรษาสามพรรษาขึ้นไป หรือสอบไล่ได้นักธรรมชั้นโท หรือปริญญาธรรมสามประโยคไปปฏิบัติศาสนกิจ ทำหน้าที่เผยแผ่หลักธรรมคำสอน และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ราษฎรและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ในพื้นที่ราบสูง ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยแปด เพื่อให้นำหลักธรรมคำสอนไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง เกิดความสงบสุขแก่ชุมชน นอกจากนี้ยังจัดการสาธยายพุทธมนต์ด้วยภาษาอังกฤษ โดยมหาวชิราลงกรณ์บาลีเถรวาทราชวิทยาลัย เพื่อเผยแผ่หลักธรรมคำสอนให้กว้างไกลเป็นสากลมากยิ่งขึ้น องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการพระราชดำริที่จังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมคณะเดินทางไปยังเขื่อนสิริกิติ์อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำในเขื่อนสิริกิติ์โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับน้ำเก็บกักสูงสุดในรอบ สิบสาม ปี ปัจจุบันสามารถรับน้ำได้อีก สี่พันหกร้อยสามสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรโดยวันที่ สองถึงหก กรกฎาคมนี้มีแผนการระบายน้ำวันละ สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร เขื่อนสิริกิติ์เป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สร้างขึ้นปิดกั้นแม่น้ำน่าน ณ บริเวณเขาผาซ่อม อำเภอท่าปลา ความจุอ่างเก็บน้ำ เก้าพันห้าร้อยสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนการก่อสร้างโรงไฟฟ้าดำเนินการโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ปีละประมาณ หนึ่งพัน ล้านกิโลวัตต์โดยประโยชน์ที่ได้รับทั้งด้านการชลประทาน ด้านการบรรเทาอุทกภัย ด้านการผลิตกระแสไฟฟ้า ด้านการประมง ด้านการคมนาคมทางน้ำ และด้านการท่องเที่ยว ช่วงบ่ายที่โรงเรียนบ้านห้วยต้าวิทยา อำเภอท่าปลา องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่สมาชิกกลุ่มศิลปาชีพบ้านห้วยต้า เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ โดยศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพบ้านห้วยต้าจัดตั้งขึ้นตามพระราชสวนีในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบ้านห้วยต้า ซึ่งมีอยู่ สี่ หมู่บ้าน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ครัวเรือน มีอาชีพหลักทำนา ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตมีการส่งราษฎรไปฝึกอบรมการทอผ้า การแกะสลัก และการจักสานเครื่องเงิน ณ พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ เพื่อนำความรู้มาประกอบอาชีพ โดยกลุ่มทอผ้าบ้านห้วยต้ามีสมาชิก ห้าสิบเก้า คน นอกจากนี้ยังมีโครงการยุ้งฉางข้าวพระราชทาน รวมถึงโครงการกองทุนเรือพระราชทานบ้านห้วยต้า เพื่อใช้รับส่งผู้ป่วยกรณีฉุกเฉิน และโดยสารในหมู่บ้าน องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะต่างๆ ทั้ง หก คณะและ หนึ่ง วิทยาลัย ภายใต้เป้าหมายการขับเคลื่อนการพัฒนานักศึกษา ด้านคุณภาพ คุณธรรม และคุณค่า สู่ปรัชญาการเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ในช่วงบ่ายองคมนตรีรับฟังสรุปงานการขับเคลื่อนกิจการนักศึกษาที่มุ่งเน้นการสร้างทักษะชีวิตและอำนวยการให้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เป็นบ้านแห่งความภาคภูมิใจโดยใช้หลักการที่ว่า หนึ่ง นักศึกษา หนึ่ง อาชีพสำรอง หนึ่ง ศิลปะวัฒนธรรม หนึ่ง การพัฒนาท้องถิ่นนอกจากนี้องคมนตรียังได้ร่วมประชุมหารือเป็นการส่วนตัวกับกลุ่มผู้นำนักศึกษาเพื่อหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับกิจกรรมยกระดับศักยภาพนักศึกษาของมหาวิทยาลัยและลงพื้นที่ไปยังอุโบสถกลางทุ่งวัดศพเปิงอำเภอแม่แตงเพื่อเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยอาทิโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรประเภทไพลโครงการสานพลังวิศวกรสังคมขับเคลื่อนธนาคารเวลาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและโครงการเรียนรู้ทักษะอาชีพเกษตรและอาหารชุมชนเพื่อคนมีรายได้น้อย องคมนตรีประชุมและติดตามความก้าวหน้าการจัดเตรียมงานโครงการหลวง ห้าสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวัน พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี เลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมการจัดเตรียมงานโครงการหลวง ห้าสิบหก ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับคณะอนุกรรมการฝ่ายสนับสนุนการจัดงานรวม สิบสี่ ฝ่าย ตลอดจนผู้บริหารของหน่วยงานที่สนับสนุนอาทิ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สำนักงานเขตปทุมวัน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์โดยงานกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง สิงหาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ภายใต้แนวคิด น้ำพระราชฤทัยจากฟ้าสู่มหานคร The Royal Project Farm to City Farm Time Stories เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์นายกกิติมศักดิ์ มูลนิธิโครงการหลวง และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิโครงการหลวง และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในงานจะจัดแสดงนิทรรศการเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีพระบรมราโชบาย สืบสานรักษาต่อยอดโครงการหลวง กาแฟของพ่อ จากดอยสู่เมือง จากต้นกาแฟในพื้นที่โครงการ เป็นแรงบันดาลใจสำคัญ ในการศึกษาวิจัยและพัฒนากาแฟ นำมาสู่ความสำเร็จของการส่งเสริมการพัฒนากาแฟ ในพื้นที่โครงการหลวง และแพร่หลายในพื้นที่ภาคเหนือ พร้อมจัดแสดงนิทรรศการผลิตภัณฑ์ความสำเร็จของนวัตกรรม การค้นคว้าวิจัยของมูลนิธิดำเนินงานตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นิทรรศการโครงการส่วนพระองค์และหน่วยงานสนับสนุน องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเอ็ด อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ติดตามการดำเนินงานของโรงเรียน ซึ่งเปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียน แปดร้อยแปดสิบสาม คน และยังมีหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช ที่ร่วมกับสถาบันการศึกษาในพื้นที่ที่จัดทำหลักสูตรวิชาชีพช่างเชื่อมโลหะ เกษตรศาสตร์ อาหารและโภชนาการ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนและผ้าห่มไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจโรงเรียนแห่งนี้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ให้การศึกษาแก่เด็กด้อยโอกาสในถิ่นทุรกันดาร ทั้งยังเป็นโรงเรียนแห่งแรกที่นำหลักสูตรจินตคณิตมาปรับใช้ และเป็นต้นแบบหลักสูตรการเรียนการสอนในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศด้วย ช่วงบ่ายที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเก้า อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก จัดการเรียนการสอนแบบอยู่ประจำให้กับนักเรียนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์ โดยเฉพาะแถบชายแดนไทยกัมพูชา มีนักเรียน ห้าร้อยแปดสิบเก้า คน ในการนี้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนและผ้าห่มมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โดยโรงเรียนเน้นการอ่านออกเขียนได้โดยเฉพาะภาษาไทยเนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่ใช้ภาษาถิ่นทั้งภาษาลาวภาษาเขมรภาษาส่วยและภาษาเยอ นอกจากนี้มีการส่งเสริมทักษะวิชาการอาชีพและกีฬาแก่นักเรียนด้วย ราชเลขานุการในพระองค์เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในโอกาสครบรอบ เก้าสิบสอง ปีโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงและครบรอบ ยี่สิบ ปีการก่อตั้งมูลนิธิศาลาเฉลิมกรุง วันนี้ที่ศาลาเฉลิมกรุงพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในโอกาสครบรอบ เก้าสิบสอง ปีโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงซึ่งเป็นโรงมหรสพหลวงพระราชทานแห่งแรกของไทยและครบรอบ ยี่สิบ ปีการก่อตั้งมูลนิธิศาลาเฉลิมกรุงโอกาสนี้ได้มีพิธีมอบทุนมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงให้แก่นักแสดงอาวุโสที่ประสบปัญหาด้านสุขภาพจำนวน ห้า ทุน ศาลาเฉลิมกรุงก่อตั้งขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน เก้า ล้านบาทเพื่อสร้างโรงมหรสพที่ทันสมัยและยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งเอเชียในยุคสมัยนั้นพระราชทานชื่อว่าศาลาเฉลิมกรุงเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งการเฉลิมฉลองกรุงเทพมหานครครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเปิดดำเนินการครั้งแรกเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ด้วยสถาปัตยกรรมแบบที่โดดเด่นและล้ำสมัยในยุคนั้น ที่ผ่านมาโรงมหรสพหลวงแห่งนี้ได้ทำหน้าที่เป็นโรงภาพยนตร์โรงละครและเป็นสถานที่จัดการแสดงสำคัญตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดด้านศิลปะวัฒนธรรมเสมอมา ปัจจุบันโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงจัดการแสดงโขนชุดหนุมานเพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้ชื่นชมและสัมผัสความวิจิตรงดงามของโขนนาฏศิลป์ชั้นสูงของไทยโดยมีหนุมานเป็นตัวละครเอกนำเข้าสู่เรื่องราวของรามเกียรติ์ความยาวรอบละ ยี่สิบห้า นาทีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันละสามรอบ คณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้ที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชพลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดากรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขซึ่งเป็นเรือนจำความมั่นคงสูงมีผู้ต้องขัง สี่ พันหกสิบเก้า คน ภายในเรือนจำมีสถานพยาบาล มีพยาบาลวิชาชีพ นักจิตวิทยาและมีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ สองร้อยเก้าสิบห้า คน โดยโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย เข้าไปตรวจคัดกรองโรค และดูแลด้านสุขภาพแก่ผู้ต้องขังด้านการประเมินมาตรฐานสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ต้องขังอาทิ ด้านสูทกรรมการประกอบเลี้ยง ผ่านเกณฑ์การประเมินมาตรฐานในระดับ เอ มีการจัดอบรมให้ความรู้ผู้สัมผัสอาหารในเรือนจำ และตรวจสารปนเปื้อนปีละสองครั้ง มีการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค และฟื้นฟูสมรรถภาพพื้นฐานตามกลุ่มวัยด้านสุขภาพจิต พบผู้ต้องขังที่มีปัญหาป่วยจิตเวช หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน ด้านการบำบัดฟื้นฟูผู้ต้องขังติดยาเสพติด มีศูนย์ฟื้นฟูบ้านป้อมเพชร ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อนพ้นโทษ และติดตามเมื่อพ้นโทษออกไป ในช่วงบ่ายไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย โอกาสนี้ได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวกับแพทย์พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ต้องขังอย่างเท่าเทียม ทั้งนี้ตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับผู้ต้องขังป่วยเข้ารับการรักษาแบบไปกลับ หกร้อยสี่สิบหก ครั้ง และแบบพักรักษา ห้าสิบเอ็ด ครั้ง โรคที่เข้ารับการรักษาส่วนใหญ่คือโรคหัวใจ และระบบทางเดินหายใจ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ วันนี้ที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชูศักดิ์ลิ่มสกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ฝ่ายบริหารและอาคารสถานที่ เป็นประธานการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพิธีถวายพระพรชัยมงคล และลงนามถวายพระพร ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน และประเทศชาติเสมอมา พร้อมกับพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระกุศล ที่ทรงมีคุณูปการในการพัฒนางานวิจัย งานวิชาการด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีการแพทย์ และการสาธารณสุขเพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัยที่ดีแก่ประชาชน ทั้งยังทรงตระหนักถึงผู้ป่วยที่ขาดโอกาสในการเข้าถึงยารักษาโรคที่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคมะเร็ง ทรงประสบความสำเร็จในการวิจัยพัฒนาและผลิตยาชีววัตถุคล้ายคลึง ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมด้านยาชีววัตถุชนิดแรกของประเทศ ที่คิดค้นและพัฒนาโดยทีมนักวิจัยไทย ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนตำรับยาสำหรับการรักษาโรคมะเร็งปัจจุบันสามารถขยายการผลิตสู่ระดับการนำไปใช้ได้จริง ทำให้คนไทยสามารถเข้าถึงยารักษามะเร็งได้ง่ายขึ้น อันเป็นการวางรากฐานให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่การพึ่งพาตนเองด้านยาและการสาธารณสุขอย่างมั่นคงและยั่งยืน พร้อมกันนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สามถึงห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระกุศลผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ สามถึงห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันกมลวรรณ สุนทรธรรม สวัสดีค่ะ